สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec.Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อม SAMSUNG นะครับ รุ่นนะครับ ยู เอ สี่ศูนย์ เจ ห้าห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ โอเคครับไปดูอาการนะครับ แบ็คไลท์ติดครับ ไม่มีภาพนะครับ จอสว่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเกิดจากอะไร ก็ตอนนี้เสียบปลั๊กนะครับ หลอดแบ็คไลท์สว่างครับ ตามช่องรูน็อตครับ ดับแล้วก็มาติดนะครับ มาดูหน้าจอครับ พื้นมันลื่นนะครับ นี่ครับ จอมืดนะครับ ทั้งที่แบ็คไลท์ติดนะครับ โอเคครับ หลอดแบ็คไลท์สว่างอยู่ครับนี่ครับ รูน็อตครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อันดับแรกเลยครับ จะจะวัดไฟก่อนก็ได้ครับ หรือว่าจะถอดสายแพรข้างหนึ่งออกก็ได้ครับ สองข้างนี้ ข้างใดข้างหนึ่งออกก่อน ก่อนหนึ่งก็ต้องถอดปลั๊กครับ ถอดเสร็จแล้วก็ต้องดูที่หน้าจอครับ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ปลั๊กติดดับติดดับ ไม่มีอะไรขึ้นนะครับ เอ้า ลูกค้ามา ก็สรุปว่าหล่นถอดสายแพรไม่ได้นะครับ มืดเหมือนเดิมทั้งสองข้างครับ เดี๋ยวต้องมาวัดไฟดูครับทีนี้ โอเคครับ ตัวนี้ก็วัดไฟ สิบสอง โวลต์มานะครับ ตัวนี้ก็ วี จี แอล วี จี เอช ไม่ออกนะครับ ตัวนี้ วี จี แอล อยู่ตรงนี้ครับ วี จี เอช เมื่อกี้เนี่ยตรงนี้ครับ ไม่ออกครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่าตัวไหนเสีย ครับตัวนี้ก็ตัวนี้ก็สรุปว่าเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน T-con นะครับ ก็ ไอ ซี มันไม่มีครับ แล้วผมก็ ไม่ได้หา ไอ ซี มาเปลี่ยนนะครับ หาบอร์ดเลยครับ เพราะว่ามี บอร์ด อยู่กับสั่งมาครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าตัวนี้ครับ ถ้าถอดสายแพรออกนะครับ ไฟพวก V วี จี เอช วี จี แอล อะไรต้องออกนะครับ ถ้าไม่ออกก็คือบอร์ดเสียนะครับ ก็เปลี่ยนไปเลยครับ แต่ถ้ามี ไอ ซี ผมก็จะลองเปลี่ยนดูครับ ตัวนี้มันไม่มีนะครับ ก็สรุปว่า เปลี่ยน T-con ออกอาการนี้ครับ ถ้าวัดไฟไม่ออกนะครับ แต่ถ้าลอยสายแพรแล้วมีไฟออกก็อาจจะเป็นที่จอช็อตต้องมาไล่ดูอีกทีนะครับ ว่าตัวไหนเสีย ตอนนี้ก็อาการคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ ผมจะ เสียบปลั๊กนะครับ ก็จะขึ้น smart นะครับ ตอนนี้ครับ ก็ขึ้นไฟแฟลชมันสองนะครับ ปกตินะครับ ก็สรุปว่าจบ แค่นี้ครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่เสาอากาศครับ ต้องใส่เสาอากาศ ก็คือของเดิมมาไม่มีภาพนะครับ จอมืด โอเคครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมทางช่อง NakornStlyElec Channel ด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม